ทุกคนดูปากหลักนะคะ อันนี้คือปากที่ได้มาจากลิปสติกของคุณฟุกกะลอนนะคะ เดี๋ยวหลังจะป้ายอีกรอบหนึ่งให้ทุกคนดู อันนี้คือ ลิปกลอส ทำมาเพื่อเป็นกลอสทา ปากทาทับลิปสติกก็ได้ทาปากแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือรักทาเดี่ยวๆแบบที่ไม่ได้ทาลิปสติกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะ ทุกคนรักเกลี่ยกับนิ้ว เกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะเนื้อมาดีมากดู ปากมันดูแบบ มันดูสวยขึ้นมา มันดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลยทั้งปกติฉันเป็นผู้หญิงหน้าดุมากไง สวย ไปหาซื้อกัน เอาจริงๆ